สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ปีที่สาม ปีนี้สองพันยี่สิบห้าเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งข้อพระคัมภีร์ที่เราใช้เป็นข้อพระคัมภีร์ประจำปีคือกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบห้า พี่น้องที่รักครับวันนี้หัวข้อที่เรากำลังเรียนกันคือแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลา วันนี้เราจะดูกันในลูกาบทที่สิบข้อสามถึงหกซึ่งเป็นสาวกเจ็ดสิบสองคนไม่ใช่สิบสองคนไม่ใช่อัครทูตที่พระองค์ส่งไปแล้วก็ให้ป่าวประกาศถึงแผ่นดินของพระเจ้า ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอใช้เวลานี้ที่จะ แสวงหาที่จะใช้เวลากับพ่อตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอพ่อทำพันธกิจกับเราขอเปลี่ยนแปลงของเราได้เปลี่ยนแปลงเราได้พระคำเราขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจได้พระคำ แล้วขอพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นอิสระที่จะเคลื่อนไหวไม่ว่าพี่น้องท่านใดเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระเยซู เราประกาศถึงการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณที่ทำให้พี่น้องทุกคนได้รับพระพรมีการหายโรคมีการปลดปล่อย มีการเป็นอิสระจากสิ่งเสพติด มีการรื้อฟื้นมีสิ่งที่ดีต่างๆเกิดขึ้นทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูงขอบคุณคุณพ่อครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องดูนะครับหัวข้ออย่างที่ข้างบนก็คือว่าแผ่นดินของพระเจ้าคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลา เราจะสังเกตว่าพระเยซูน่ะไม่ว่าจะเป็นการสอนอัครทูตการเทศนาการสั่งสอนการพูดกับประชาชนการส่งอัครทูตสิบสองคนไปรวมทั้งตอนนี้การส่งสาวกเจ็ดสิบสองคนไปน่ะสิ่งที่พระองค์ให้ออกไปประกาศคือการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระองค์เน้นมากข้อพระคัมภีร์สีขาวข้างบนนั้นเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราเรียนในคลิปที่ผ่านๆมาพี่น้องสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ โอเคนะครับให้เราดูลูกาบทที่สิบข้อสามพระเยซูบอกว่าไปเถอะ เราส่งพวกท่านออกไปเหมือนอย่างลูกแกะที่อยู่ในท่ามกลางฝูงหมาป่าพี่น้องที่รัก ในตอนนี้ประเด็นแรกที่เราต้องรู้คือในขณะที่เราไปป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้น โอเคมันมีอันตรายครับ เราเป็นเหมือนอย่างลูกแกะที่อยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่าฉะนั้นขณะที่เราถูกข่มเหงเนี่ย ให้รู้ว่านั่นเป็นเรื่องปกติพระคัมภีร์พูดถึงการข่มเหงว่าเป็นเรื่องปกติคนที่ปรารถนาจะดำเนินตามทางขององค์พระเจ้าจะถูกกดขี่ข่มเหงสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบสองบอกมาระโกบทที่สิบข้อสามสิบมันก็บอกว่าเอออ่าผู้ที่ให้กับพระเจ้านั้นก็จะได้ผลตอบแทนร้อยเท่าในโลกนี้ทั้งจะถูกข่มเหงด้วยฉะนั้นจงจำไว้ว่าขณะที่คุณกำลังป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นโอเค คุณคุณเป็นเหมือนลูกแกะที่อยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่าคือพูดง่ายๆคือคุณจะถูกข่มเหงฉะนั้นอย่าท้อใจและให้คาดให้รู้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติโอเคเมื่อถูกข่มเหงเป็นเรื่องปกติเหมือนกับพวกสาวกยุคแรกเมื่อเขาถูกข่มเหงปุ๊บเขาอธิษฐานไม่ใช่เพื่อจะไม่ถูกข่มเหงแต่เพื่อให้เขามีใจกล้าเพราะรู้ว่านี่เป็นเรื่องปกติสองครับ อย่าเอาถุงเงินหรือย่ามหรือรองเท้าไป และอย่าทักทายผู้ใดตามทางโอเคประเด็นที่สองขณะที่คุณป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าก็คือให้คาดหวังถึงการเลี้ยงดูจากพระเจ้าครับ โอเคเมื่อคุณทำงานของพระเจ้านะพระเจ้าจะรับผิดชอบของคุณ โอเคนั่นเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าจะเอาถุงเงินหรือย่ามหรือรองเท้าไป หมายถึงรองเท้าสองคู่นะใส่ไปคู่เดียวโอเคแล้วก็ไม่ต้องทักทายผู้ใดตามทางเดี๋ยวเราจะดูต่อไป เนี่ยแล้วบอกว่าข้อห้าบอกว่าถ้าจะเข้าไปในบ้านใด จงพูดก่อนว่าขอให้บ้านนี้มีสันติสุข โอเคพี่น้องที่รักก็คือเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ได้รับการจัดเตรียมแหละในที่สุดแล้วบ้านที่ต้อนรับเราเนี่ยก็จะให้อาหารเลี้ยงอาหารเราฉะนั้นจงเข้าใจประเด็นที่สองโอเคขณะที่คุณป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นให้คาดหวังการเลี้ยงดูจากพระเจ้า ผู้ที่ทำงานสมควรเลี้ยงชีพโอเคได้รับการดูแล ผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐสมควรได้รับการเลี้ยงดูเลี้ยงชีพจากข่าวประเสริฐ ซึ่งหมายถึงว่าผู้ที่ป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยสมควรได้รับการเลี้ยงชีพจากการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งก็คือการเลี้ยงดูจากพระเจ้าอย่าลืมนะสองประเด็นละขณะที่ป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าอันแรกให้รู้ว่าคุณจะถูกข่มเหงโอเคคุณเป็นเหมือนลูกแกะอยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่าท่ามกลางฝูงหมาป่าเห็นยังภัยอันตรายรอบด้านถูกข่มเหงแต่อย่าท้อใจพระเจ้าอยู่ในคุณข้อสองครับ คาดหวังการเลี้ยงดูการดูแลจากพระเจ้าโอเคอย่าไปท้อใจเมื่อคุณทำงานของพระเจ้าพระเจ้าจะรับผิดชอบของคุณต่อไปครับข้อหกบอกว่าถ้ามีลูกแห่งสันติสุขอยู่ที่นั่นสันติสุขของพวกท่านจะอยู่กับเขาถ้าไม่มีสันติสุขของพวกท่านจะกลับคืนมาอยู่กับพวกท่านพี่น้องที่รักนี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากจริงๆคำว่าสันติสุขนะแปลว่าชาโลมซึ่งแปลว่าดีครบถ้วนไม่มีสิ่งใดครบไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลยสันติสุขคือคำเดียวกับคำว่าสันติภาพเป็นคำตรงข้ามกับสงครามก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ฝั่งเดียวกับพระเจ้าเนี่ยเรามีสันติสุขทุกอย่างที่มาจากพระเจ้าเนี่ยไหลมาที่เราโอเคพี่น้องที่รักเมื่อเราเข้าไปที่ใดก็ตามเมืองใดก็ตามแล้วเจอลูกแห่งสันติสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องมองหาลูกแห่งสันติสุขลูกแห่งสันติสุขคือใครก็คือคนที่ต้อนรับเราเขาอาจจะยังไม่เชื่อพระเจ้าทันทีแต่เขาไม่ปฏิเสธเขาเปิดบ้านเขาต้อนรับนั่นเป็นคนที่เราจะให้ความสนใจฉะนั้นจงจำไว้ว่าขณะที่ป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าจงมองหาลูกแห่งสันติสุขคนที่ เปิดใจคนที่รับโอเคดูอ่ะเขาบอกว่าถ้ามีลูกแห่งสันติสุขก็คือคนที่เปิดใจรับที่จะฟังเขาอาจจะไม่เชื่อในทันทีโอเค อยู่ที่นั่นสันติสุขของพวกท่านจะอยู่กับเขาชาโลมของคุณจะอยู่กับเขาถ้าไม่มีสันติสุขของพวกท่านจะกลับคืนมาอยู่กับพวกท่านซึ่งจริงๆแล้วถ้าไปถึงจุดที่เขาปฏิเสธเราเนี่ยเราก็จะต้องอ่าสลัดผงขี้ดินโอเคซึ่งชี้ให้เห็นว่าเขาจะต้องรับผิดชอบต่อการที่เขาปฏิเสธแผ่นดินของพระเจ้าเพราะว่าฟังนะครับที่เขาต้องรับผิดชอบไม่ใช่เขาเขาปฏิเสธแผ่นดินของพระเจ้าแต่เนื่องจากเขามีบาป โอเคแล้วเขาเขาปฏิเสธทางรอดสุดท้ายการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเป่าการป่าวประกาศความรอดทางรอดแก่คนบาปซึ่งจริงๆไม่มีทางทางใดรอดครับพระเยซูบอกเลยว่ายอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกบอกว่าในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าโอเค เปโตรบอกในกิจการบทที่หนึ่งอ่าบทที่สี่ข้อสิบสองว่าว่าในผู้อื่นความรอดไม่เลยอ่ะเมื่อกี้ผมพูดไปป่ะเนี่ยในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าก็คือมนุษย์ที่อยู่ทั่วใต้ฟ้าไม่มีใครอ่ ช่วยรอดได้โอเคพระเยซูพูดเมื่อกี้ผมคงพูดผิดในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกพระองค์บอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระไปถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรานอกจากทางพระเยซูคริสต์ไม่มีทางไปถึงพระบิดาในสวรรค์ โอเครวมทั้งเปาโลก็พูดในหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อห้าบอกว่าด้วยว่ามีพระเจ้าองค์เดียวและมีคนกลางแต่เพียงผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ฉะนั้นพี่น้องเห็นอย่างครับว่าทางรอดมีทางเดียวคือทางพระเยซูคริสต์โอเคนี่ไม่ใช่เรื่องของศาสนาไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์พยายามแสวงหาพระเจ้าแต่เป็นพระเจ้าแสวงหามนุษย์ฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าขณะที่เรากำลังป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นโอเคจงยึดถือหลักการสามข้อที่เราเรียนรู้ในวันนี้ก็คืออันแรกคุณจะถูกข่มเหงครับคุณจะเป็นเหมือนกับฝูงฝูงแกะที่อ่าแกะที่อยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่าการข่มเหงเป็นเรื่องเรื่องปกติอย่าท้อใจอย่าเลิกข้อสองครับคาดหวังการเลี้ยงดูการดูแลจากพระเจ้าเมื่อคุณรับผิดชอบงานของพระเจ้าพระเจ้ารับผิดชอบ งานของอ่ารับผิดชอบชีวิตของคุณข้อสามครับ อ่าให้มองหาลูกแห่งสันติสุข ก็คือคนที่ เปิดใจรับคนที่เปิดบ้านรับเราคนที่สนใจให้ใช้เวลากับเขาครับโอเคจงเข้าใจความจริงข้อนี้เอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมซ้ายล่างก็คือ Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเห็นไหมก็คือภายในสามปีเนี่ยจะถึงปีสองพันยี่สิบแปดซึ่ง มีความสำคัญคือจะครบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาในประเทศไทย โอเคแล้วก็ เราตั้งใจที่มีตัวเลขรักไทยรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือตัวเลขสาม สามตัวหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรก มีผู้เชื่อหนึ่งล้านตอนนี้เรามีผู้เชื่อห้าหกแสนให้เราทวีคูณหนึ่งที่สองมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรโอเคซึ่งมีผู้เชื่อประมาณหนึ่งร้อยเมื่อถึงเวลานั้นเราจะมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนภายในปีสองพันยี่สิบแปดซึ่งเป็นเลขคณิตธรรมดาสิ่งที่เราต้องทำก็คือกลับใจใหม่ครับและตั้งใจที่จะใช้เวลาทุกวันของเราในการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าโอเคแล้วป่าวประกาศไปอย่างที่ รู้ว่าคุณจะถูกข่มเหงถึงแม้ถูกข่มเหงไม่ต้องเฟลโอเคประกาศต่อไปรู้ว่านั่นเป็นเรื่องปกติแล้วก็คาดหวังการเลี้ยงดูการดูแลจากพระเจ้าเมื่อคุณรับผิดชอบงานของพระเจ้าพระเจ้าจะรับผิดชอบพระเจ้าจะดูแลงานของคุณและสามมองหาลูกแห่งสันติสุขมองหาคนที่สนใจมองหาคนที่เปิดใจมองหาคนที่เปิดบ้านต้อนรับคุณ โอเคแล้วก็ประกาศ เวลาใช้เวลากับพวกเขาประกาศแผ่นดินของพระเจ้ากับพวกเขาให้ผมได้ยินเราพูดว่าพี่น้องที่รักครับ ให้เราทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือมหาสนิทมหาสนิทแปลว่าสนิทมากครับโอเคสนิทมากขนาดไหนเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์พระเยซูบอกว่าให้ทำอย่างนี้ให้เป็นให้ทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์ครับโอเคพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อให้เราหายดีครับโอเคนี่เป็นสาเหตุที่เปโตรบอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายผมป่าวประกาศถึงการหายโรคผมป่าวประกาศทุกคนที่ฟังรับมหาสนิท พูดหรือแตะหน้าจอทุกคนหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งมวลในพระนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ถูกเฆี่ยนเพื่อเราหายดีพระเจ้าผู้ทรงฟื้นจากความตายแล้วป่าวประกาศว่าโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างทุกต้นเหตุทุกสาเหตุไม่ว่าจะมาจากอะไรโรครายส่วนไหนจงหายและเป็นปกติเราป่าวประกาศว่าพระเยซูได้ทรงโปรดรักษาแล้วโดยการถูกเฆี่ยนในการเจ็บแทนฉะนั้นหายและเป็นปกติทุกประการ พี่น้องที่รักครับ สำรวจครับทำบางอย่างที่คุณทำไม่ได้ผมป่าวประกาศว่าคุณหายแล้วแล้วเมื่อคุณพบว่าคุณหายแล้วหรือคุณดีขึ้นไม่ว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าดีขึ้นมากขนาดไหนคุณหายแล้วโอเคเขียนคำขอบคุณพระเจ้าเขียนคำพยานไปว่าคุณเคยเป็นอะไร พี่น้องที่รักพระฤทธิ์พูดพูดสิ่งที่ดีเพื่อเราครับ พระฤทธิ์พูดถึงอะไรพระฤทธิ์พูดถึงการที่บาปของเรา ทั้งหมดได้รับการยกถ้าคุณเชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ศาสดานะเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายมันไม้เขนถูกฝังและเป็นคืนคุณรอดแล้วครับบาปทุกอย่างทุกชนิดของคุณได้รับการยกโทษทั้งหมด ฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงเดินใกล้ชิดกับพระเจ้าจงป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าจงพูดคำพยานของคุณถึงแม้ถูกข่มเหงให้รู้ว่านั่นเป็นเรื่องปกติและทุกครั้งที่คุณถูกข่มเหงเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าบำเหน็จของผมเพิ่มมากขึ้นโอเคแล้วก็คาดหวังการเลี้ยงดูการดูแลจากพระเจ้าครับแล้วก็มองหาลูกแห่งสันติสุขมองหาคนที่สนใจโอเค พี่น้องที่รักครับในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศว่าพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เนี่ยทำให้เราหายจากความอับอายทั้งหมดพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้เราพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บพ้นจากอำนาจของวิญญาณชั่วเราชนะมารซาตานแล้วก็ลูกสมุนของมันโดยพระฤทธิ์และเพราะคำพยานผมป่าวประกาศถึงชัยชนะผมป่าวประกาศถึงการทะลุทะลวงผมป่าวประกาศถึงครอบครัวทั้งหมดที่ติดตามพระเจ้าความรักพระเจ้าแล้วไม่ว่าคุณอธิษฐานสิ่งใดถ้าสิ่งนั้นเป็นอ่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ผมเห็นด้วยให้เกิดสิ่งเหล่านั้นผมป่าวประกาศว่าปีสองพันยี่สิบห้า ห้าห้า ยี่สิบห้าคุณเห็นพระคุณสองเท่าคุณเห็นความโปรดปรานสองเท่าคุณมีเสียงหัวเราะสองเท่าเร็วขึ้นสองเท่าเกิดการทะลุทะลวงในทุกด้านโอเคพี่น้องรักกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกวันเข้ามาฟังแล้วเมื่อได้รับพระพรกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ต่อไปลองดูสักสิบวันแล้วเห็นสุขภาพดีขึ้นเห็นการเงินดีขึ้นเห็นความเข้าใจในพระคัมภีร์ดีขึ้นเกิดการทะลุทะลวงในเรื่องเหล่านี้เอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโลมสันติสุขมาถึงทุกท่านเต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมน